ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ พบกับช่อง taladnatvintage นะครับ ที่จะมารีวิวเครื่องใช้ของใช้โบราณนะครับแต่จะเน้นไปทางเครื่องเสียงกับวิทยุเป็นส่วนใหญ่นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิววิทยุนะครับของญี่ปุ่นนะครับยี่ห้อ CONION นะครับเป็นทรานซิสเตอร์นะครับรุ่นนี้รุ่นโบราณนะครับสภาพสวยก็คือ สภาพเก่าเก็บเลยนะครับ ยังไม่เคยใช้งานนะครับตัวนี้นะครับ ก็คือ มันจะมี ฟังก์ชันอยู่ ก็คือมีหูฟังนะครับเสียบหูฟังได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะบอก มี band นะครับ band ก็คือ วิทยุนะครับภาค FM นะครับ AM นะครับ MW นะครับแล้วก็คลื่นสั้นนะครับคลื่นสั้นมี band เดียวนะครับ ทุก band ทุกย่านนะครับฟังได้นะครับใช้งานได้เสาอากาศก็ยังดีนะครับก็ดึงขึ้นดึงลงได้อยู่ปกตินะครับ มี สายสะพายด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็น อันนี้นะครับเลื่อนสถานีนะครับอันนี้ก็เป็นวอลลุ่มนะครับวอลลุ่มลูกบิด นะครับมาดูด้านหลังบ้างนะครับ ด้านหลังก็คืออันนี้ก็จะเลือก band วิทยุนะครับเป็น AM FM คลื่นสั้นนะครับ แล้วก็ อันนี้ Made in Japan นะครับญี่ปุ่นแท้นะครับมีรุ่นด้วยนะครับ CRP43F นะครับตัวนี้นะครับ11 ทรานซิสเตอร์นะครับ อันนี้ช่องใส่ถ่านนะครับอันนี้นะครับช่องใส่ถ่าน ใส่ถ่านก้อนใหญ่นะครับ3ก้อนนะครับก้อนขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็จะมีเสียบหม้อแปลงอะแดปเตอร์ได้นะครับไฟ 4.5 โวลต์นะครับเนี่ยครับ ครับข้อดีของวิทยุรุ่นนี้นะครับ ก็คือมันจะไม่เปลืองถ่านแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าใช้ภาคขยายเป็นทรานซิสเตอร์นะครับ รุ่นโบราณนะครับทรานซิสเตอร์เขาเรียกว่าเยอรมันเนียมนะครับซึ่งมันจะกินไฟน้อยกว่าเป็น อุปกรณ์รุ่นใหม่ทรานซิสเตอร์รุ่นใหม่นะครับตัวนี้เรียกว่าเยอรมันเนียมนะครับทรานซิสเตอร์นะครับ เดี๋ยวจะมาลองทดสอบฟังดูนะครับก็ผมจะลอง FM กับ AM นะสำหรับคลื่นสั้นก็รับได้นะครับรับได้อยู่นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยฟังกันนะครับ ก็ฟัง ภาค FM กับ AM เป็นหลักนะครับเดี๋ยวลองดูเลยครับ อันนี้เป็นภาค FM ก่อนนะครับ
เมืองจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาและแม่น้ำอำเภอเมืองจังหวัดเลยในส่วนของภาคเหนือนะครับคุณกาญจนารายงานเข้ามา ที่เกี่ยวกับผลกระทบของเจ้าพายุดีเปรสชันเตี้ยนหมู่ครับ
ขอบคุณค่ะผลกระทบจากพายุดีเพรสชันเตียนหมู่ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือเมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่าน มา 21 อำเภอ 13 ตำบล
ท่านก็มอบหมายให้ดิฉันนะคะแล้วก็คณะทำงานซึ่งเป็นกลุ่มพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเนี่ยค่ะ
อย่างไรก็ตามเขายืนยันว่าจะกักตัวเช่นเดียวกับคนอื่นๆเนื่องจากถือเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับกลุ่มผู้
น้ำมันมะพร้าวน้ำมันรำข้าวน้ำมัน
ห้องนอนของพระอาจารย์เนี่ย ไม่มีทีวี ล้อมหน้าล้อมหลังพระอาจารย์คือหนังสือ บนเตียงก็มีหนังสือ 3-4 เล่ม
You see only moving chairs altogether. มีบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบ 283 หลัง เบื้องต้นศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพลทหารราบที่ 4 และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกำแพงเพชรนำกำลังจากกอง
บีบีออยล์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคุณเด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับ
ตำแหน่งต่อแล้ว ทั้งนี้หากพรรค SPD ได้ชัยชนะก็จะเป็นพรรครัฐบาล
ช่วง 14 นาฬิกานะครับคุณผู้ฟังหรือว่าบ่าย 2นะครับเดี๋ยวยังไงก็รอติดตามกันได้นะครับปกติจะมาช่วงเที่ยงครึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้เห็นบอกว่ามีการเปลี่ยนเวลาเป็นช่วงบ่าย 2นะครับเดี๋ยว
รถยนต์บรรทุกขนาดใหญ่ STS รถต้นแบบเรือท้องแบนในการขนย้ายสิ่งของและเครื่องมือทางการเกษตรของประชาชนขึ้นที่สูงพร้อมจัดชุดแพทย์เดินเท้าเข้าชุมชนที่ประสบภัยเพื่อให้การรักษาพยาบาลเบื้องต้นตลอดจนอพยพ ขณะเดียวกันจากฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่อง
ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับหลังจากเมื่อวานนี้นะครับมีข่าวว่าอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรนะฮะลำเชียงไกรเนี่ยนะครับซึ่งตอนล่างของเขื่อนเขาว่าแตก
มื้อนี้ก็เลยสิลองเปลี่ยนเป็นกุ้งกิ้งเบิ่ง เออ จั่งซั้นตั่ว
ครับ อันนี้เป็นภาค FM นะครับ ทีนี้มาลองดูภาค AM กันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อน selector ไปที่ ตรงกลางนะครับ ก็คือเป็น AM นะครับ MW นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมา ทดลองฟังใหม่นะครับ
เก่า 11-5 คะแนน วันสุดท้ายจับคู่ดวลกันแบบแมตช์เพลย์ 12 คู่
รอบรั้วทั่วไทยไปกับ
ฟังในโลกดิจิตอลเนี่ยซึ่งมันไม่สามารถที่จะต้องไปพบปะหรือออน
ชัยวัฒน์ อายุ 48 ปีค่ะ อาชีพค้าขายได้ปฏิบัติภารกิจเรื่อง
กับวิกเตอร์ ฮอฟแลนด์และจอร์แดน สปีดเสมอกับทอมมี่ ฟรีดแลนด์ ชนะได้3คู่โรรี่แมคอิลรอยชนะซันเดอร์
ในหมู่บ้านและพื้นที่รับผิดชอบด้านการรณรงค์ จีนป้องกันโควิด-19 อย่างไรในสถานการณ์การแพร่ระบาดการอยู่ร่วมกันในชุมชนอย่างไรประชาชนในทุกๆด้าน
ดำเนินการนำกำลังพลยุทโธปกรณ์ยานพาหนะไม่ว่าจะเป็นเรือหรือว่ารถ
ชุมชนอยู่กันอย่างมีความสุขค่ะประชาชนส่วนมาก ทำหน้าที่อาสาสมัครกิจการพลเรือน
ครับ อันนี้ก็คือภาค AM นะครับ ก็ลองให้ดูแล้วนะครับ ตัวนี้ก็สำหรับคนที่ยังต้องการฟังภาค AM อยู่นะครับ ตัวนี้ดีมากนะครับ ก็คือรับได้ดีเลยนะครับ ครับ วันนี้ก็ช่อง taladnatvintage ก็ขอจบการรีวิวนะครับสำหรับ วิทยุหูหิ้วนะครับ 3 แบนด์ AM FM แล้วก็คลื่นสั้นนะครับ SW นะครับ ของยี่ห้อ CONION ของญี่ปุ่นแท้นะครับ ใหม่เก่าเก็บนะครับ ยังไม่เคยใช้งานนะครับ สีสวยนะครับ สามารถใช้งานได้โชว์ได้นะครับ ครับวันนี้ขอจบรีวิวนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ